สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ ไอ้ไหลออกมาขู่อีกแล้วมึงต้องหยุดไม่งั้นกูจะแฉสาวิตรีถ้ามึงไม่หยุดมึงรับได้ไหมกูจะคุยความเลวสาวิตรีออกมากูรับได้เปิดเลยไอ้ไหลเปิดอาดลาด
ผมบอกไปเลยนะ FC ทุกท่าน อีสานี่ไม่กล้าหรอกนะครับอีสามันไม่กล้าแลกหรอก มันไม่กล้าแลกหมัดต่อหมัดกันนะแต่หรอกผมจะบอกให้
ถุยไอ้ไหลไอ้ขี้ขาดไอ้ขี้โมไอ้ยกหางผมบอกว่าเลยนะอีสามันไม่กล้าแลกหมัดต่อหมัดนี่ขนาดมันไม่กล้าแลกหมัดต่อหมัดนะมันตอบมึงทุกดอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวมสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวนยางที่มึงปลูกที่จะเอาประกันเอาเงินชดเชยไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอกแพะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ถมที่บ้านตาชาญมันตอบมึงทุกดอกนะ พวกมึงบอกว่าอุ้ยนี่ค่าดินมันแค่25,000มึงเอามาจากไหน40,000ไอ้สลัดผัก ค่าดินคือค่าดิน แล้วยังมีค่าจ้างที่ต้องถมต้องเกตต้องทำต้องอัดอีกล่ะ พวกมึงไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีต่วยมันยังพูดไม่ได้เลยมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แต่พอ อีสาที่มึงว่าเนี่ยตอกมึงกลับมาพวกมึงก็วิ่งแจ้นไปถามยายสมควร เพราะว่าที่ดินตรงนั้นน่ะตาชาญให้แต่คนไม่ยอมให้คือยายสมควร คนไม่ยอมให้คือยายสมควร นี่แหละ เห็นไหมมันน่าสงสัยไหมทีเนี้ยย้อนกลับไป ไอ้พวยมันเคยเน้นว่ายายสมควรโกงเงินมัน40,000มันส่งเงินมาให้ไปซื้อที่ ของน้องชายยายสมควรที่บวชเป็นพระแล้วตอนนี้ตายไปแล้วนะที่ที่ตอนนี้กำลังมีปัญหากันนะไอ้พวยกับอีเถิกมันเคยพูดว่า ไม่ได้พูดว่าตาชาญนะ เน้นเลยว่าเป็นยายสมควรที่โกงเงิน พวกมันส่งเงินมาให้แต่ยายสมควรเก็บไว้เองไม่เอาเงินไปให้เขา พอมาตอนนี้มันมีปัญหาอีกเห็นไหม ลั่นปากไว้ว่ามาถมแล้วจะยกให้ พอเขาถมเสร็จแล้วบอกว่าไม่ได้ยกให้นะแต่ให้อยู่ได้ชั่วคราวถึงเวลาต้องไป ฝีมือใครฝีมือยายสมควร
ยิ่งมีคอนเทนต์ยิ่งมีประเด็นมันจบข่าวแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม คนหนึ่งมโน คนหนึ่งมโน อีสาเนี่ย พยายามโยนประเด็นเพื่อจะให้อียาเนี่ยเอามาเล่น แต่ยานเนี่ยเล่นเกินเบอร์ นะครับยานเล่นเกินเบอร์เพราะสาไม่รู้ว่าความเลวที่อยู่ในตัวของยานเนี่ย มันเยอะมากกว่าที่อีสาเนี่ยคิดไว้
คนที่โยนประเด็นให้ฉันเล่นคือเธอต่างหากไอ้ไหล ทุกวันเธอจะเรียกร้องให้ฉันออกมาพูดสิอียานมึงออกมาพูดสิอียานมึงไปถามลูกนอกไส้มึงสิ นั่นคือคนที่ยุให้เธอทำอย่างนั้น คืออี fucking ก้อย อี fucking ก้อย หลอกเธอให้เล่นเกินเบอร์ เพราะว่าพอเธอออกมาเล่นเรื่องพวกนี้แล้ว สาวิตรีตอบกลับได้หมด แต่อี fucking ก้อยมันแค้นฉันโดยที่ไม่ได้สนใจว่าเธอจะหน้าแหกยังไงเวลาโดนสาวิตรีตอบกลับ ไอ้คนที่เปิดเรื่องออกมาแล้วตอนนี้มามึงไม่กล้าเล่นใช่ไหมมึงไม่กล้าเล่นใช่ไหมเขาตอบมึงได้ทุกดอกมึงอะตอบได้ไหม ว่าเขาสวมสิทธิ์เนี่ยมึงบอกว่าเขาสวมสิทธิ์มึงรู้ว่าเขาสวมสิทธิ์เพราะว่าพอมึงจะไปจับ GPS เนี่ยมึงเห็นชื่อสาวิตรีเด้งขึ้นมาทุกคนก็บอกเอาถ้าอย่างนั้นก็แคปมาสิ ว่าชื่อสาวิตรีมันเด้งขึ้นมาจริงๆในพื้นที่ของมึง หรือไม่มึงก็ไปขอคัดมาสิ ว่าไอ้พิกัดตรงเนี้ย ใครไปใส่ชื่อไว้หรือเปล่ามึงก็ไม่ทำทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะไอ้พิกัดตรงนี้มันอยู่ในชื่อของตาชาญ มึงพูดไปพูดมาพูดซ้ำไปซ้ำมาตอนแรกบอกมึงรู้เขามาขอเขามาบอกมึง พอมาตอนนี้บอกไม่รู้มันไปทำตั้งแต่เมื่อไหร่ ทุกคนเขาเห็นหางโผล่ของมึงหมด แต่อี fucking ก้อยมันก็รู้อยู่ว่ามึงมั่วยังไง แต่ก็ยังโยนคอนเทนต์ให้กู ให้กูตีมึงหน้าแหกให้สาวิตรีตีมึงหน้าแหก ตอบได้ไหมล่ะ ตอบได้ไหม ตอนที่มีเรื่องคอกแพะที่คอกแพะเนี่ยมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน บทตอนนั้นอายุได้เป็นพระได้หรือยังหรือยังเป็นเณรน้อยอยู่ มึงอยู่ไหนไปเอาตาชาญออกมาสิว่ากูไม่ได้ยกให้สาวิตรี ไปเอาตาชาญออกมาพูดสิ ทำไมก่อนหน้านี้พวกมึงไม่โวยวาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวก็เหมือนกัน อีต่วยออกมาบอกว่าก็มึงบอกไว้ห้ามมาเก็บไว้ที่บ้านก่อน กูก็เลยทำตามที่พวกมึง บอกกัน มึงคิดดูง่ายๆนะข้าวตั้ง50กระสอบ ข้าวมันลงที่บ้านตาชาญแล้วแทนที่จะถ้าสมมติว่ามีการตกลงกันว่า50ต้องเป็นของตาชาญนะของยายสมควรนะอีก50เป็นของสาวิตรี คุณก็ควรจะขนกันมาแค่50กระสอบมาที่บ้านสาวิตรีจริงไหม อีก50อยู่บ้านตาชาญ อีตัวบอกเอาก็มันบอกให้ขนมาทั้งหมดไว้บ้านกูก่อนมึงจะขนมาขนไปกันทำไม แต่ที่มึงไม่โวยวายอะไรกันเลยเป็นเพราะว่ามึงรับรู้กันอยู่แล้วว่าข้าว100กระสอบเป็นของสาวิตรี มึงรับรู้มึงได้ยินอยู่แล้วว่า100กระสอบเป็นของสาวิตรี สาวิตรีถึงลงให้ยายแค่กระสอบหนึ่งเพราะยายขอมึงรับรู้กันอยู่แล้วว่าสาวิตรีช่วยทำนาปีนั้นไม่เอาส่วนแบ่ง แลกกับไอ้ข้าว50กระสอบ ที่ได้เคยพูดไว้ มึงรับรู้กันอยู่แล้ว แต่เป็นเพราะมึงอาจจะไม่ได้ส่วนแบ่งอะไรด้วย ตอนหลังก็เลยโวยวาย ยิ่งพอมาตอนนี้ไม่ชอบขี้หน้ากันแล้วก็ออกมาโวยวายแต่วันนั้นเห็นแต่ละคนโอ้โห โดยเฉพาะตัวมึงนะไอ้ไหลแบกหัวคู้เลยอะ แบกแล้วก็ชื่นชมพี่สาวมากอีต่วยก็เหมือนกัน ดีใจที่เนี่ย พี่สาวได้ข้าวมาดีอกดีใจ แต่ตรรกะมันคือว่าทำไมพวกมึงไม่ขนกันมาแค่50กระสอบถ้าพวกมึงรู้ดีอยู่ว่าอีก50เป็นของตายายทำไมตายายไม่ท้วงปากอย่างยายสมควรน่ะเหรอจะไม่ท้วงว่ามึงขนของกูไปทำไมกูมีส่วนนี้กูต้องได้50ปากอย่างยายสมควรมีเหรอจะไม่ท้วงถามหน่อย ขนาดหวยไปออกที่ลูกเขยยังถกสิ้นไปด่าลูกสาวตัวเอง เพราะฉะนั้นยายสมควรไม่ใช่คนเก็บปากเก็บคำแต่เพราะตกลงกันแล้วใช่ไหม เพราะตกลงกันแล้ว เห็นดีเห็นงามเห็นพร้อมกันแล้ว กับเรื่องข้าว ยายสมควรถึงปล่อยให้ขนมาได้ทั้ง100กระสอบไม่ได้ทักท้วงเอาไว้แต่ตึ้งแม่อยากกินข้าวหลามอ่ะอยากกินข้าวลงสีมันคงจะอร่อย ขอสักกระสอบนะ ใช่ไหม
มันเยอะกว่า มันเยอะกว่าสิ่งที่มันคิดไว้ ทีนี้ control ไม่ได้เพราะไอ้นี่ก็เล่นไปเรื่อย และยานก็คิดว่า สาเนี่ยน่าจะโยนข้อมูลให้บ้าง แล้วมันก็มีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ถ้ากูเชื่อ ลูกนอกไส้กูเนี่ย ทุกอย่างก็ต้องเป็นความจริง ทุกอย่างต้องเป็นความจริง มันก็เลยมั่นใจแล้วก็เล่นเกินเบอร์ แต่ลูกนอกไส้ไม่กล้าเล่น เสียศูนย์ไม่กล้าเล่นหรอก เห็นอาการมันขี่รถวนไปวนมาขี่ไปโว้ยแล้ววันนี้นะ วันนี้ยิ่งชัดเจน ยิ่งชัดเจนคืออียานขึ้นไลฟ์สด ไม่มีอะไรพูดเลย ไม่มีอะไรจะพูด พูดวกไปวนมาเวียนไปเวียนมาไปหาคนนั้นไปหาคนนี้
ขนาดบอกว่าฉันไม่มีอะไรจะพูดมึงยังเปิดไลฟ์สดกูไปทำมาหากิน มึงยังโหนกูนั่งเปิดไลฟ์สดแล้วก็พูดตอบทำแบบอีดอกกระทือไม่มีผิดเลยฉันต่ำพอกันเลย เดี๋ยวนี้ ไม่มี skill ในการพูดแล้วต้องเปิดไลฟ์สดคนอื่นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ตาม ใช่ไหม ใช่หรือไม่ไอ้ไหลไม่มีอะไรจะพูด ถ้าพูดเรื่องเดิมๆเรื่องที่มึงวนกลับมามึงเคยพูดเมื่อ6 เดือนก่อน วันนี้กลับมาพูดอีกแล้วเดี๋ยวมึงก็จะไปขุดเรื่องเก่าๆเรื่องสมัยนู้นวนมาพูดอีก มึงไม่คิดว่ามันน่าเบื่อเหรอไอ้ไหล มึงไม่เบื่อแต่บางทีกูเบื่อจริงๆเลยที่จะต้องลบลาค่าฟันมาลาวีกับมึงมานั่งอธิบายแล้วมึงก็ไม่ยอมฟัง มึงไปเอาเรื่องสวมสิทธิ์มาให้ชัดๆ ถ้ามึงแน่จริงเอาหลักฐานมา ลากตาชาญจิกหัวตาชาญออกมาพูด ไปเอาเล่มเขียวของตาชาญออกมาดูออกมาให้เห็นว่าเนี่ยในเล่มเขียวของตาชาญไม่มีพิกัดอันนี้อยู่ ที่นาอันนี้ไม่ได้อยู่ในพิกัดเล่มเขียวของตาชาญมันต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งสักที่หนึ่ง มึงไปเอามาสิไอ้ไหล จิกหัวแม่มึงมาด้วยจิกหัวแม่มึงยายสมควรอ่ะออกมาพูดว่าจริงไหมเรื่องถมที่เนี่ย มันคืออะไร แต่ก่อนมึงจ่อไมค์จังนี่ให้แม่มึงพูดนั่นพูดนี่โอ้ยลูกเกิดจากกระบอกไม้ไผ่แม่ช้ำใจมาก ยายสมควรก็เล่าเรื่อง แม่หมาขาวอะไรไม่รู้ก็คือขยันเล่านิทาน เว้าพื้นลูกแม่งทุกคนยกเว้นลูกชายตัวเอง พอลูกชายตัวเองพูดอะไรโอ้มันพูดมันขำนะมันฟังแล้วสนุกสนุกสนุกชอบตอแหลยังไงก็ได้ไม่เป็นไรจะแหกกี่ใครก็ได้ จะหยาบคายยังไงก็ได้แม่ชอบจังเลยเวลาลูกกูหยาบคายเนี่ยแม่ชอบจังเลยเอาแม่มึงออกมาพูดสิ ว่าที่คอกแพะมันคืออะไรถมที่ข้างบ้านมันคืออะไร มึงไม่ได้อยู่ตรงนั้นมึงมาพูดแทนเขาไม่ได้หรอก แต่คนที่เจรจากับสาวิตรีคือพ่อมึงแม่มึงเอาออกมาพูด
วนไปเรื่อยแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยคือ ไม่รู้จะฟังยังไงอะไรคือ ไม่มีประเด็นอะไรเลย ฟังไม่ได้ใจความ ผมถึงบอกแล้วว่า แต่ก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเสียศูนย์ทะเลาะกับพ่อเพและแม่นางเอก มันก็สมเหตุสมผลเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าศาลตัดสินไปแล้วก็มีเรื่องยอดเย้ยถากถางอะไรก็ว่ากันไปถ้ามันจบก็จบกันไปก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ทีเนี้ยปัญหาก็คือว่า อียานเนี่ย มันหิวกระหายยอดวิวมันอยากได้เงิน มันเลยไม่ได้สนใจอะไรมันอยากทำอะไรก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้มันมียอดวิวทำยังไงก็ได้ให้มีคนสนใจทำยังไงก็ได้ให้มีคนดู
ไหลพูดแบบนี้มา 2-3 ครั้งแล้ว ว่าทำไมสาวิตรีไม่ไปด่าไอ้พวยไอ้พวยฆ่าลูกมึงทำไมมึงไม่ไปด่าไอ้พวยมาด่ากูทำไม นั่นก็คือตอนนี้ไหลกำลังหนักอกหนักใจ ที่ตัวเองมาเปิดประเด็นกับสาวิตรีแล้วตอบอะไรไม่ได้ ไหลอย่าลืมนะ ว่าไม่ใช่สาวิตรีเป็นคนเริ่ม แต่ไหลเป็นคนเริ่ม ไหลเป็นคนเริ่มด่าเริ่มแหกกี่ เริ่ม ประเด็นนั้นแต่ละประเด็นไหลเป็นคนเปิดขึ้นมาก่อนทั้งนั้น แต่พอเขาตอบได้แล้วเขาตุ้ยท้องเอาเรียกว่าจุก ก็เริ่มบ่นว่ามึงมาด่ากูทำไมเนี่ยทำไมมึงไม่ไปด่าไอ้พวยไอ้พวยมันฆ่าลูกมึงมึงมาด่ากูทำไม ก็มึงเปิดก่อน มึงเปิดก่อนทุกเรื่องแต่จบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องโกหก มึงจบไม่ได้เพราะเป็นเรื่องโกหก แต่ตอนนี้มึงเริ่มเห็นแล้วว่าพอมึงพูดเรื่องโกหก ให้สาวิตรีกลายเป็นคนไม่ดีสาวิตรีจะหนีตามผู้ชายสาวิตรีมันแรดสาวิตรีมันล่านสาวิตรีขี้โกง FC ไอ้พวยชอบมาดูมึงเยอะขึ้น แม้ว่าจะรู้ว่าเป็นเรื่องโกหกแล้วไม่มีผลอะไรเลยกับคดี ซ้ำร้ายอาจจะทำให้พวยเจอหนักขึ้น เพราะตัวมึงเนี่ยไอ้ไหลพยายามจะพูดว่าไอ้พวยเนี่ยเจตนาฆ่าหลานเพราะเกลียดปากแม่ ต้องการจะแก้แค้น ก็เลยวางแผนเอาหลานไปฆ่า นี่คือสิ่งที่ไอ้ไหลมันพูดทุกวันทุกวันทุกวัน โดยลืมไปว่าก่อนหน้านี้มันเล่าว่าแม่มันเป็นคนบอกทุกคนว่าไอ้พวยเป็นฆาตกรเพราะลูกไอ้พวยเล่าให้ฟัง ว่าไอ้พวยทำอะไรกับน้องชมพู่ ลืมไปเลย ขั้นตอนนี้ลืมไปเลย ลืมไปเลยว่าเคยเล่าว่าไอ้พวยชอบไสยศาสตร์ แล้วเลยจะเอาน้องชมพู่ไปทำกุมารทองไปเรียกเหล็กไหลตอนนี้กลายมาเป็นสาวิตรีชอบเหล็กไหล คุณเห็นสันดานของพวกมันไหมเนี่ย อีต่ายที่แต่ก่อนแรกๆเนี่ยเรียกไอ้พวยว่าคนดัง ตื่นเช้าขึ้นมาสวัสดีค่ะแม่น้องชมพู่แม่น้องชมพู่ทำอะไรคะ ตอนนี้เป็นยังไง เพราะไม่ได้ผลประโยชน์จากเขา เดี๋ยวไถเดี๋ยวขอเงินไม่ได้ทีนี้เป็นยังไง แล้วไปอยู่กับไอ้พวยอีเถิกเป็นยังไงถูกถีบหัวมาบ้างไหม โดนเหมือนกัน เพราะเขารู้สันดานพวกมึงไง เขารู้สันดานพวกมึงสองพี่น้อง คนในครอบครัวรู้ดีคือรู้สันดานกันดีว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกแต่ละคนมายังไง พ่อแม่ ถ่ายทอดสันดานตัวเองให้กับลูกมาอย่างไร คนในครอบครัวเลยรู้ดี เดี๋ยวนี้ไอ้คำนี้กำลังเริ่มกลับมาแล้วคนในครอบครัวรู้ดีที่สุดคนในครอบครัวรู้ดีที่สุดคนในครอบครัวรู้ดีที่สุดแต่คนในครอบครัวเหี้ยเนี่ยรู้ดีที่สุดแต่เสือกปิดปากไม่พูดเหี้ยอะไรเลย มาพูดเฉพาะทำคอนเทนต์ มาพูดเฉพาะทำคอนเทนต์หาแดก
มันถึงไปเกาะใครรู้ไหม มันถึงไปเกาะอีสาไงอีเสียศูนย์นี่แหละ มันจะเป็นต้องไปเกาะเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ไปเกาะไม่ได้ พอไปเกาะปุ๊บตัวเองถึงจะมีคอนเทนต์มีเรื่องที่พูดบอกว่าเฮ้ยนี่กูได้ข้อมูลมาจากลูกนอกไส้กูนะกูได้ข้อมูลมาจากลูกนอกไส้กูนะก็จะเอาเรื่องนี้มาหากิน
ฉันไม่เคยพูดเลยว่าฉันได้ข้อมูลมาจากลูกนอกไส้ ทุกคนได้ข้อมูลจากสาวิตรีจากสิ่งที่สาวิตรีพูดในไลฟ์สด แบบเดียวกันกับที่ฉันเคยเล่าว่าบางทีเธอได้ข้อมูลอะไรมาเนี่ย เธอ อีก้อยจะมาบอกว่าเนี่ยนะแต่พร้อมพรีเลยนะจะไปหาข้อมูลมาให้ป้ายานพูดหรือนะแต่จะไปหาข้อมูลมา แต่ไอ้ไหลเวลาได้ข้อมูลสดๆใหม่ๆมาปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้ส่งให้ดิฉันนะคะ ดิฉันไปรู้จากการที่มันขึ้นไลฟ์สด ต้องไปฟังไลฟ์สดของมัน แต่อี fucking ก้อยจะมาตอแหลว่าเนี่ยนะแต่นะพร้อมพรีมากเลยเดี๋ยวจะหาข้อมูลเดี๋ยวจะต้องไปรู้นะถ้าได้ เข้าไปในศาลนะจะมาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ ป้าบุหลันเอาไปพูด ไม่มีค่ะไม่มี เวลามันได้อะไรมาเนี่ย มันจะต้องพูดก่อนดิฉันจะรู้ต่อเมื่อไปฟังมันในไลฟ์สดกับสาวิตรีก็เหมือนกันดิฉันตั้งคำถามและสาวิตรีก็ตอบในไลฟ์สดดิฉันก็รับรู้จากในไลฟ์สด น้อยครั้งมากที่จะมีการคุยกันส่วนตัวถ้าคุยกันส่วนตัวมันจะเป็นเรื่องที่ดิฉันจะเอามาพูดไม่ได้ ดิฉันก็จะไม่พูดถ้าจะพูดก็จะถามเขาก่อนว่าอยากให้พูดเรื่องนี้ไหม ถ้าเขาไม่อยากให้พูดฉันก็ไม่พูด ฉันทำงานของฉันเป็นอย่างนี้ ไม่เคยไปอวดเลยว่าได้ข้อมูลมา แต่ไอ้ไหลมึงอิจฉาใช่ไหมอีก้อยก็อิจฉาเพราะว่าพยายามจะเข้าถึงจะตีสนิทสาวิตรีไม่เล่าอะไรให้มึงฟังเพราะสาวิตรีรู้สันดานพวกมึง แต่กับฉัน ถ้าฉันถามเขาจะเล่า แต่ฉันไม่ได้ชอบถามเท่าไหร่ยกเว้นมันมีอะไรที่มันคาใจจริงๆถึงจะถาม ฉันไม่ใช่คนที่จะต้องไปแบบอี fucking ก้อยที่จะต้องไปสอดรู้สอดเห็นไป มุดเข้าหลังบ้านทุกคนเพื่อที่จะเอาข้อมูลเอามาป้อนให้ไอ้ไหลพูด ตอนนี้เห็นไหม ไอ้ไหลพยายามจะพูดว่า อียานมันไม่สนใจอะไรมันต้องเกาะสาวิตรีมันถึงจะมีคอนเทนต์ ถามนะว่าฉันพูดแต่เรื่องคอนเทนต์พูดแต่เรื่องเธอเรื่องสาวิตรีอย่างเดียวหรือเปล่า ฉันไปได้ทั่วฉันทำข่าวได้ทั่ว ฉันนำเสนอได้ทุกอย่างที่ฉันอยากจะทำ แต่เธอมีปัญญาอะไรถ้าไม่ด่าสาวิตรีไม่ด่าอียานมีปัญญาอะไรไหม
เอาจริงๆแล้วเนี่ย ยิ่งขุดคุยยิ่งมาทะเลาะ กับคนอยู่ในครอบครัว อียานมาหาเรื่องตายายหาเรื่องน้าต่ายน้าแต่หาเรื่องคนอยู่ในครอบครัว ถามว่าใครเสียผมจะพูดย้ำๆอยู่ทุกวันว่าถามดูสิว่าใครเสีย
ไหลรู้เหมือนกันเหรอว่าการหาเรื่องคนในครอบครัว จะทำให้ตัวเองเสีย มาบอกว่าอียานไปหาเรื่องคนในครอบครัวกูไม่เคยเริ่มต้นมีแต่พวกมึง อีตื่นแตกกับตัวมึงนั่นแหละเริ่มต้น หาเรื่องสาวิตรีที่เป็นคนในครอบครัวแล้วก็อ้างพ่ออ้างแม่ ใครเสีย ถ้าไม่ใช่มึงเสีย สาวิตรีแค่ตอบในเมื่อมึงหาเรื่องมาสาวิตรีก็ตอบ แล้วกูก็แค่ขีดเส้นใต้ ถามว่าใครเสีย คนที่เสียคือพ่อกับแม่มึงนั่นแหละที่ถูกลูกเอามาอ้าง ถูกลูกเอามาอ้าง เอามาเล่าเอามาพูดเอามานั่นนี่มึงคิดดูสิ อีต่ายบอกว่า ตาชาญไม่เข้าน้ำเกลือให้สาวิตรี เพราะว่าตาชาญโกรธว่าที่สาวิตรีแลดวิ่งตามไปหาผู้ชาย ตาชาญก็เลยไม่เข้าน้ำเกลือให้ นั่นคือพ่อคนที่เห็นลูกจะตายแต่โกรธว่าลูกคนนี้ทำตรงนี้ผิด คนเป็นพ่อลูกจะทำผิด หรืออะไรยังไงก็ตามทีในภาวะที่ลูกอ่อนแอพ่อต้องกอดลูกไว้ก่อนคนเป็นพ่อที่ดีนะ แต่ตาชาญไม่ กูไม่ช่วยมึงหรอก ในเมื่อมึงทำผิดมึงแรดนักกูไม่เข้าน้ำเกลือให้มึง แต่กู เป็นเหมือนหมอประจำหมู่บ้านกูเข้าน้ำเกลือให้ทุกคนได้แต่ลูกกูกูไม่เข้าให้ เพราะมันไม่ทำตามที่กูสั่ง นี่เหรอพ่อ ยิ่งพวกมึงเอามาเล่าจะยิ่งเห็นว่าโอ้โห พ่อแม่พวกนี้แม่งส้นตีนชิบหาย ลูกไม่สบายแทนที่จะ ช่วยลูกก่อนให้พ้นภัยแล้วค่อยอบรมสั่งสอนค่อยดุด่าว่ากล่าว ปล่อยให้แม่งตายไปเลย นี่เหรอแบบนี้พ่อส้นตีนนะ
มาทะเลาะกับครอบครัว คนอยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องเอาเรื่องไม่ดี เอาเรื่องเลวๆของอีสาเนี่ยออกมาพูดให้ฟัง แล้วถามว่าสาจะรับได้ไหม FC อีสารับได้ไหม ยานรับได้ไหม ถ้ายานรับได้ยานก็เล่นไปนะ
ตลกเนาะไอ้สันขวานนี่ พ่อแม่มึงสั่งสอนมาอย่างนี้เหรอ ให้มึงเปิดเรื่องหาเรื่องคน แล้วก็มาขู่ว่ามึงจะรับได้ไหมถ้ามึงยังเล่นต่อเนี่ยเดี๋ยวกูจะแฉ สาวิตรีมากขึ้นนะกูจะขุดเรื่องเลวๆของสาวิตรีออกมาพูดนะมึงรับได้ไหมกูรับได้แล้วกูก็คิดว่า FC ของสาวิตรีรับได้ขอให้มันเป็นความจริงเท่านั้นเองพูดออกมาสิมึงกล้าขุดหรือเปล่าขุดออกมาอีก กูรับได้แล้วกูไม่หยุดกูเล่นแน่นอน มีตรงไหนกูเล่นได้กูด่าได้กูด่าหมด มึงขุดออกมาแน่จริงมึงขุดออกมา อย่าหน้าตัวเมียนะ อย่าเอาสันดานขี้ขลาดมาใช้มึงเป็นคนเปิดก่อนทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องข้าวเรื่องซองเรื่องสวมที่เรื่อง สาวิตรีงกได้ที่มากกว่าพี่น้องคนอื่น มึงเป็นคนเปิดมาทั้งหมด พวกมึงเป็นคนเปิดว่าสาวิตรีวิ่งร่านตามผู้ชายวันวันหนึ่งเอาแต่ไม่ทำอะไรจะหาแต่ผัวจะหาแต่ผัวไปตามผู้ชายผู้ชายเขาก็ไม่เอาพวกมึงเป็นคนเปิด เพราะฉะนั้นไปให้สุด ไปให้สุดระวังนะ อีต่ายไปแย่งผัวใครมาระวังนะเดี๋ยวก็ออกมาบ้าง ไปทำแท้งที่ไหนระวังนะเดี๋ยวก็จะออกมาอีก แล้วมึงไอ้ไหล ไปโกงเงินผู้หญิงคนไหนมามีเมียมาแล้วกี่คนเมียมึงนอกใจเมียมึงมีชู้คาตาเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกเอาสิเปิดมา ถึงจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรตอนเนี้ยถามว่ากูรับได้ไหมกูรับได้ถ้ามันเป็นความจริง เปิดออกมา สาวิตรีจะได้พูดความจริง ว่าอะไรมันเป็นอะไรเปิดออกมาครอบครัวมึงจะได้เละ จะได้เห็นว่าพ่อแม่สองคนเนี้ย เลี้ยงลูกมายังไง ให้ลูกแม่งตีกันยับ เปิดออกมาไอ้ไหลถ้ามึงแน่จริงถ้ามึงไม่เปิดมึงลูกหมา